ร่องน้ำแดงยังแกว่งๆนิดๆเดี๋ยวดูความพร้อมครับ
ใส่เสื้อเหลือง
นั่นคือพันแสง
ใส่เสื้อสีกรมท่าน้ำเงินฟ้า
นั่นคือเสื้อตัวใหม่ล่าสุดที่ผู้กองสวัสดิ์ให้มาคืนปอ
ออก
มาแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรือยาวกลางสายเอเอาระเว้ยอันตรายหรือไม่อันตรายใส่เต็มที่ไอ้คู่นี้แม่งแหลกลานเลยเว้ยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพันแสงวันจางคอยเกลือเจอไข่ไม่เจอเจอเรือหลวงพ่อเชื่อมในน้ำพรวิพัฒน์กระทิงแดงสนับสนุนโดยไพศาลคอนดิชั่นชั้นทูล่องน้ำน้ำเงินผายบทผายเบียดเป็นฝีพายเต็งการในรายการวันนี้ดูสิว่าฝีพายเกรดเอเกรดเอเกรดเอของประเทศไทยไล่บี้สิทธิผู้น้องล่องน้ำแดงไล่บี้มองตามสายตากระโจนหนีพ้นไม่พ้นสูสีอีกแล้วเว้ยดูอย่างนี้บอกไม่ได้ว่าใครหนีใคร
ใครหนีใครจะกอดคอจูจีดูดีกันอยู่ครับยังมองไม่ออกว่าใครนำใครตามร่องน้ำสีแดงในน้ำพันแสงร่องน้ำเงินพรวิพัฒน์พรวิพัฒน์มีนามสกุลว่ากระทิงแดงจะหนีได้หรือไม่พันแสงก็บอกว่าไม่ย่นไม่ย่อไม่ต่อไม่แท้ตาโคนตากเปิดตาโคนตากจับตาคนตากผายแล้วจ้า
ต่างคนต่างจับต่างคนต่างพายเพราะมันผ่อนกันไม่ได้ไว้ถ้าผ่อนโดนยึดถ้าผ่อนโดนยึดหมายถึงว่ายึดพื้นที่ยึดพื้นที่เข้ามาตอนนี้ยึดพื้นที่เข้ามาตอนนี้ใส่เสื้อสีน้ำเงินเสื้อของกระทิงแดงนั่นก็คือพรวิพัฒน์ตัวใหม่ๆเปียกๆเพิ่งสำเร็จอยู่เมื่อคืนนี้เองเสื้อใหม่ๆเปียกๆนั้นอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินนั่นก็คือเรือพรวิพัฒน์หลวงพ่อเชื่อมหลวงพ่อเชื่อมจากวัดหนองจำพูแต่ว่าจะไล่บี้ทันไม่ทัน
ทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันดูตามสายตาเอาแล้วโว้ยเฮลาโลสารพานในเมื่อพรวิพัฒน์วัดหนองจพูพรวิพัฒน์วัดหนองจพูเริ่มกดไปพายเริ่มกดไปพายต่างคนต่างสายเอาแล้วครับวิพัฒน์พันแสงวิพัฒน์พันแสงวิพัฒน์
พันแสง
วิพัฒน์
พันแสง
วิพัฒน์
พันแสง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 
วิพัฒน์ วิพัฒน์วิพัฒน์ เข้า
โอ
เส้นชัย
้ย
โอ้โห อะไรครับ
วันนี้